ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ Boss Rush นะคะ โหมด Nightmare เรากำลังจะผ่านขั้นที่ 6 แล้วนะคะ หลายคนผ่านขั้น 6 แล้วไปขั้น 7 แล้ว และบางคนก็ผ่านขั้น 7 แล้วด้วยโคตรอิจฉาเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดการบอสขั้น 6 กันเลยนะคะ เราอัพพอผ่านขั้น 6 ได้เนี่ย เราอัพเลเวลส่วนหัวกับส่วนตัวของ Spike เป็นเลเวลที่ 63 นะคะ พลังรวมเราก็เกินพลังที่แนะนำมันแค่ 2 แต้มเอง เพราะว่าเรามีผู้ช่วยนะคะ แล้วก็พอผ่านขั้น 6 ขั้นนี้ไปเนี่ย เราก็จะไปซื้อลูน่านะคะ มันเป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งตัว จะได้ชมความสวยงามของลูน่าสุดล้ำกันสักที รางวัลขั้น 6 เป็นใครนะ Starlight Glimmer หรือเปล่า มาดูซิ อ๋อ ไม่ใช่ เป็น Photo Finish สุดล้ำนะคะ นี่ รับ โอ้โห นั่นอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวจนเสียวสันหลังวาบ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากเลย อะ เดี๋ยวนะ ฉันร่าเริงไปหรือเปล่า อะแฮม เฮ้อ ไม่มีอะไรหรอก ดาบแห่งแสงของฉันต้องพิชิตความสิ้นหวังอันมืดมิดได้แน่นอนอยู่แล้ว ละมั้ง ฮ่าฮ่า เจ้าหญิงลูน่า แฮะ ฉันน่าจะรู้นะว่าเธออยู่ที่นี่ บางทีฉันอาจจะไม่เหมาะกับเรื่องล้ำๆพวกนี้เท่าไหร่น่ะ ไม่หรอก จริงๆนายทำได้ไม่เลวเลย แน่นอนว่านายดูไม่เหมือนคนแถวนี้ แต่นายก็มีความล้ำของตัวเองอยู่ เธอว่าไงล่ะ พี่สาวผู้เปล่งประกายอย่างมืดมนของฉัน หืม ฉันสัมผัสได้น้อยมาก แต่มันก็มีอยู่จริงๆ บางทีเราอาจจะลองให้โอกาสเมล็ดพันธุ์อันมืดมนนั่นได้เติบโตในผืนแผ่นดินแห่งจิตวิญญาณดูนะ นั่นฟังดูน่าสนุกดีละมั้ง ยังไงนะ ชุดเธอสองคนสวยดีนะ ความล้ำที่แท้จริงคือการเผชิญหน้ากับความมืดภายในตัว และอยู่กับมันอย่างสงบให้ได้ และปล่อยให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา นี่ถ้านายตัดสินใจจะอยู่ต่อ เราจะแสดงให้ดูว่าเราหมายถึงอะไร ลูน่ากับเซเลสเทียจะช่วยฉันต่อสู้กับตัวตนส่วนที่ร้ายกาจที่สุดของพวกเขางั้นเหรอ นั่นฟังดูเจ๋งมากเลยนะ แต่คงเจ๋งยิ่งขึ้นไปอีกถ้าเรารอดกลับมาได้แบบครบ 32 น่ะ Spike จะมีอวัยวะครบ 32 อยู่เหรอ เราว่าเกินไหม Spike อ่ะ เป็นมังกรใช่ไหม มีทั้งหางทั้งปีกก็เกินแล้วนะ 32 เนาะ อัพพลังก่อน โอ้ ลูกสมุนเป็นเดย์เบรกเกอร์ด้วยนะ โคตรสวยนะ เดย์เบรกเกอร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปซื้อลูน่านะคะ รางวัลขั้นที่ 7 เราใกล้จะได้ราชินีคริสตัลสุดล้ำละ เราถึงขั้น 7 ช้ากว่าหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้อนรับโฟโต้ฟินิชสุดล้ำก่อน เข้าใจผิดนึกว่าจะได้สตาร์ไลท์กิมเมอร์สุดล้ำเฉย นี่ อุ๊ยชอบอ่ะ นางสวยดีนะ ชอบตรงผมอ่ะ ที่ใส่ผม หมวก ใช่ หมวก แล้วก็มีซีทูบางๆมาปิดนะคะ ว้าว photo finish อยู่บ้านหลังนี้ นี่ ได้เพื่อนแล้วบ้านหลังนี้มีนายกเทศมนตรี photo finish แล้วก็ฟัตเตอร์ชายนะคะของเรา ของคนอื่นที่เติมเยอะอาจจะมีเมนซิกครบ6ตัวไปแล้วก็ได้นะ แต่เราเติมนิดหน่อย เพราะว่าไปเสียเงินกับอีเวนต์แมงมุมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูใน store กันว่าเจ้าหญิงลูน่ามาขายเท่าไหร่ อาจจะยังไม่มา ใช่ ยังไม่มานะคะ แล้วก็วันนี้มีอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้ามานะ วันศุกร์ทุกวันศุกร์ใช่ไหม ของเรามีแล้วนะคะ ตัวละครมันเลยขึ้นเป็นเพชร12 เม็ด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครเป็นใคร ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะคะในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ผู้ช่วยจะใช้เป็นทอแลก ผ่านไปอีเวนต์โซเชียลต่างๆ เราไม่ได้เล่นนะ ส่วนอันดับ community นะคะ ก็ยังตกต่ำเหมือนเดิม ตกมาอันดับที่ 89 ละ มินมินละ จะตกลงไปเลย top 100 อีกแล้วนะคะ วันนี้งานเยอะมาก ได้กดแค่ครั้งเดียวเอง แล้วก็ quest เป้าหมายยังเป็น 0/120 อยู่ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เล่นไปแค่ชิงช้าสวรรค์4ตาเอง เดี๋ยวจะไปเล่นอีกตาหนึ่ง แล้วก็ ไป เราว่าเจ้าหญิงลูน่าน่าจะมาขายแล้วแหละ อ้าว ยังไม่มาอีก เราต้องทำไงเนี่ย เจ้าหญิงลูน่าก็คงจะอยู่บ้านนี้ใช่ไหม เนี่ย ปราสาทขนหัวลุกแน่ๆเลย แต่ว่าอยากได้แล้วอ่ะ นี่วันนี้ล็อกอินกันหรือยัง เรามาดูโฆษณาได้ 15 โฆษณาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เหลืออีก 3 วัน พรุ่งนี้ล็อกอินก็จะได้กรอบรูปแล้วด้วย เราจะได้เปลี่ยนกรอบรูปใหม่สักทีนะคะ ในวันนี้มีอะไรมาขายอวตารตัวอะไรเอ่ย โอ้ อวตารเป็นสโมเดอร์ใช่ไหม กรอบรูปไม่มี โอเค ทุกคนว่ามาอย่าง ยังเลย อย่าบอกนะว่าลูน่าไม่มาขายแยก ตอนนี้เพชรเรามีแค่ 78 เม็ดเองนะ รู้สึกไม่ดีเลยเวลามีเพชรหลักแบบ 2 หลักอะ อยากได้สัก 3 หลัก 4 หลักจังเพชร นี่ อันนี้เราก็มาเก็บเหรียญเก็บเพชรนะคะในเมือง ยิ่งมีร้านค้าเยอะก็ยิ่งเก็บเหรียญได้เยอะ แล้วก็ทำให้เรารวยเร็วด้วย level up เร็วด้วย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเล่นเกมนี้ยาวๆอ่ะ อย่าเล่นแบบว่าซื้อแต่โพนี่อย่างเดียว คุณต้องแบ่งด้วยว่าจะเก็บเพชรส่วนนี้ไปซื้อร้านค้าไปซื้อโพนี่ จะมุ่งซื้อโพนี่อย่างเดียวไม่ได้ มันจะทำให้เราไม่รวยนะคะ เราอยากรวยอยากมีเงินอัพที่นี่ เราต้องแบ่งเงินไปซื้อพวกร้านค้าด้วยนะคะ ไล่เลยก็ได้ตั้งแต่ร้านค้าที่ราคาน้อยไปจนถึงราคามาก เราก็ทำแบบนั้นนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา เราจะรวมร้านค้ากับโพนี่ไว้ในสิ่งที่อยากได้เป็นก้อนเดียวเลย แล้วเราก็เลือกว่าอันไหนราคาต่ำสุด เช่น สมมุติว่าโพนี่ตัวนี้ 10 เพชร ร้านค้านี้ 20 โพนี่อีกตัวราคา 30 เพชร อะไรเงี้ย เราก็จะซื้อโพนี่ตัวที่ราคา 10 เพชรก่อน แล้วก็ตามด้วยร้านค้าที่ราคา 20 เพชร แล้วค่อยไปซื้อโพนี่ที่ราคา 30 เพชร ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกคน แล้วมันก็จะค่อยๆรวยเอง แล้วเราก็จะมีร้านค้าเยอะ มีโพนี่เยอะ แล้วมันก็ช่วยให้เราแบบมีเหรียญไว้แบบทำ quest ทำอะไรเงี้ย ไปหลอมรวมของตกแต่ง ใช่ ขยายที่ด้วยนะ มันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทริคของเราในการเล่นนะคะ ให้ได้เลเวลเร็ว แล้วก็ฟาร์มของในเมืองได้เยอะขึ้นด้วย ใช่ ไปดูกัน เจ้าหญิงลูน่าต้องมาแล้วแหละ โอ้ยยังไม่มาอีก ตอนนี้เหลือเวลาเล่นอีก 3 วันนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ เราน่าจะมีเวลาพอเล่นอยู่ ไอ้ขั้นสุดท้ายขั้น 7เมื่อกี้เราไปต้อนรับ photo finish ใช่ไหม ไปดู photo finish กันดีกว่า ระหว่างรอเจ้าหญิงลูน่าที่ยังไม่เข้าสตู อุ้ยชุด photo finish น่ารักจัง มีความตะข่ายแล้วก็ see-through ด้วย นี่ฟาเตอร์ชายก็มีตะข่ายนะตรงเท้า นายกเทศมนตรีก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าให้ดูใน 3 ตัวเนี้ยฟาเตอร์ชาย photo finish นายกเทศมนตรี เราชอบนายกเทศมนตรีสุดนะ ดูสีสันไม่ค่อยเยอะดีแล้วมันแบบมันสวยอะ่ะ เจ้าหญิงลูน่ามาหรือยังเอ่ย มาแล้วมีเจ้าหญิงคาแดนด้วยราคา 499 โอ้โห ลูน่าก็ 499 เซเลสเทียก็ 499 โอ้โห พวกเจ้าหญิง ราคาสูงกันเวอร์ แต่ว่าเราจะซื้อลูน่านะคะ ไหนมาดูซิ นี่ ดูแบบชัดๆ เจ้าหญิงลูน่าสวยมาก สวยจริง ไหนดูเซเลสเทียหน่อยสิ ดูเจ้าหญิงคาแดนก็ยังดูไม่อลังการเท่าลูน่าเนาะ เพราะลูน่าเส้นผมแผงคอสวย เซเลสเทียก็ไม่สวย ลูน่าสวยสุด เอาลูน่าเลยไม่ต้องคิดเยอะ จิ้มลูน่าไปเลยค่ะ อีเวนต์หน้าที่เป็นอีเวนต์ใหม่นะคะ เป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับพิงกี้พาย เราคิดว่าเราคงไม่ได้เติมซื้อตัวละครแหละ เพราะว่าเงินเก็บเริ่มไม่มีแล้วนะคะ น่าจะพักยาวๆแล้วรอบนี้ เอาอีเวนต์เก่ามาแทรกหน่อยก็ได้นะ Gameloft ไปต้อนรับเจ้าหญิงลูน่ากันนะคะ เดาว่าอยู่ปราสาทหลังนี้แหละ ไหนนะปราสาทอยู่นี่ นี่บินลงมาเองเลยสวยจริง ทุกคนลูน่าสวยมาก ดูฟักทองเล็กๆที่เท้าดิ นี่ อุ๊ย โคตรสวยเลย ไม่เสียดายที่ซื้อนาง อันนี้นางบินถึงพื้นแล้วใช่ไหม นี่ความสวยอ่ะ ชอบตรงปลอยผมหน้าม้ากับปลายหางมากที่ไล่สีลงมานะทุกคน ว่าไหม อุ๊ย โคตรสวยเลยลูน่า ยอมแพ้ในความสวย ดู เฮ้ย ถ้าทุกคนมีครบนะ ในเซตเนี้ย จะได้ Discord ด้วย เซตนี้พอซื้อลูน่าไปตัวหนึ่ง ลดราคาเหลือ 1,490 ด้วยแหละ แต่เซตเมนซิกนี่ไม่ลดเลยนะคะ ยังเป็น 1,990 อยู่ นี่ลูน่าเดินแล้ว โอ้ย สวย อยากเห็นตอนหันหน้า อยากเห็นตอนบินเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูนี่กันก่อน นี่ ลูน่าก็จะบินลงมาช่วยแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ มาอัปเดตกัน พลังทีมของเรา อุปกรณ์ฮีโร่ ส่วนหัวส่วนตัวของ Spike อยู่ที่เลเวล 64 นะคะ ผู้ช่วยเรามีลูน่ามาเพิ่ม 1 ตัว ก็เลยพลังบวกเข้ามาอีก 50 เป็นพลังรวม 878 พลังที่แนะนำ 1,284 นะคะ ก็ยังเป็นหนทางอีกยาวไกล แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีเวลาเล่นแล้วแหละ เพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ก็น่าจะผ่านไวอยู่ แล้วก็รอต้อนรับคริสลิสได้เลย โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ใครที่ผ่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านก็มาสู้ด้วยกันต่อนะทุกคน เรายังไม่ผ่านเหมือนกัน เป็นเพื่อนทุกคนอยู่ มีเวลาอีกถึงวันจันทร์นะคะ สู้ๆ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเนาะ แต่ว่าให้ดูเจ้าหญิงลูน่ากันเลยว่าสวยมาก สวยจริงๆ สวยที่สุด ในบรรดาตัวละครในอีเวนต์นี้ แต่ว่าเหลือคริสลิสอีกหนึ่งตัวต้องเอาไปเทียบกันนะคะ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย